เกียวเม็ดเล่เลยไหมล่ะ
เที่ยวเดียวก็ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีให้กับพระเอกนพรัตน์ไม้หอม
นะ
นางเอกดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมไปด้วยพระเอกแก้วตาสวนศรีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทุกๆสถานที่เลยที่มาเป็นกำลังใจให้กับนพรัตน์ไม้หอมนะครับ นานๆครั้งนะครับดวงเก้าจะมาร่วมทำการแสดงนะครับ
ค่ะ
เอานี่มีเด็กหลงมานะครับมารับรางวัลก่อน แก้วตาเดี๋ยวออกมาร้อง ออกกับใครก็ไม่ได้นะครับต้องออกกับผมอย่างเดียว
ขอบคุณค่ะ
อ่ะให้แก้วตาโชว์ก่อนระหว่างที่ดวงเก้ารับพวงมาลัยนะครับ
พี่นกพี่นก
ผมออกมาแล้วแม่จ๋า
ขอบคุณแม่ทัดนะ
พระเอกเกี้ยวตือ เป็นคนรูปหล่อ
เสียงดีกว่านพรัตน์อีกอะ
ยังไม่มี
ขอบคุณค่ะ
เมียร่วมหอ
คุณแม่ทัด
จะมีใครบ้างไหม่นอสนใจแล้วก็มาขอเบอร์โทร เช้าขึ้นก็ไปโรงเรียน ฝึกอ่านเขียนมาตอนไก่โฮ
ขอบคุณค่ะ
ภาคค่ำก็หัดลำโชว์ ไม่ใช่พระเอกโลโซ ร้องลำก็มาโชว์ผลงาน มีครูคอยฝึกคอยสอนแก้วตายังอ่อนยังหวานมีสามปลาลำมาจารย์วิชาก็แสนเชี่ยวชาญ อีกไม่นานพระเอกแก้วตา
ได้รางวัลแล้วลืมไม่ได้เลย
จะ การลำการร้อ เมื่อพี่น้องได้พบเห็นหน้า คุณพี่คุณแม่คุณน้า รอหน่อยไม่นานหรอกนะพระเอกแก้วตาจะเป็นขวัญใจพระเอกแก้วตาจะเป็นขวัญใจ
ให้ผู้ชายก่อนให้ผู้หญิงก่อน
ว่าโอมนะโม รวมจิต ว่าโอมนิมิตรวมใจ หากใครไม่หลง รักใคร ให้นั่งใจ ปั่นป่วน ลองชมผมอีกสักมือ หากใครไม่รักก็อยู่ วน